สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับ เปรียบเทียบนะครับว่าตัวไหนมีจุดเด่น จุดด้อยอะไรครับผมกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Z Fold 5 นะครับ ซึ่งพีซื้อมาเช่นเองครับ แล้วก็ตัว iPhone 14 Pro Max นะครับผมสีม่วงตัวนี้สี Sky Blue นะครับ พี่ก็ซื้อมาใช้เองครับ พี่จะขอรีวิวแบบเปรียบเทียบเป็นการแข่งกันเลยว่าตัวไหนในการใช้งานมันแตกต่างกันบ้างครับ และผมในเรื่องของหน้าจอ ถ้าหน้าจอผมในการใช้งานทั่วไป ก็ iPhone นะผมใช้งานง่าย แล้วก็ทัชดีครับผมในการกดในการทัชรู้สึกว่ามันแข็งแรงดีครับ หน้าจอ แต่เมื่อผมเรามีฟังก์ชันพิเศษครับ ของตัวนี้ก็ชนะขาดเหมือนกันครับ ในเรื่องการใช้งานหน้าจอใหญ่ๆครับ ดูหนังฟังเพลงคอนเทนต์ต่างๆครับ บอกเลยว่าตัว Samsung Galaxy Z Flip ในเรื่องการใช้งาน A10 ครับผมบอกเลยว่าชนะตัว iPhone ขาดลอยครับ เพราะว่ามีหน้าจอใหญ่ครับ นี่ครับ ก็น้ำหนักเท่ากันครับ น้ำหนักนี่พี่ขอบอกตัวเลขกันครับ แต่พี่สัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่มันเท่ากัน แต่เราได้จอใหญ่ ใครจะไม่เลือกล่ะครับ จอใหญ่กว่าชนะแน่นอนครับ แต่เมื่อเราใช้งานจริงๆจังครับชีวิตประจำวัน iPhone ก็ยังตอบโจทย์ครับในการใช้งาน เพราะว่าจับมาปุ๊บกว่าเราจะกางเสร็จครับ มันก็ใช้เวลานานอยู่นะในการกาง แต่เมื่อเราใช้จอนอกครับ มันก็ยังไม่คมสู้ iPhone แล้วกันครับ ในการใช้งานเห็นไหม มันเป็นยาวๆ iPhone เป็นแบบนี้ครับ มันก็ยังไม่สู้ iPhone ถ้าเรื่องในการใช้งานทั่วไปนะครับผมชีวิตประจำวันเอาความเป็นจริงแบบเรียวๆเลยคือ iPhone ชนะครับในเรื่องหน้าจอ แต่เมื่อเราใช้งานนะผมเอาแบบ ดู entertain ดูหนังฟังเพลง Netflix YouTube เล่นเกม หน้าจอของ Samsung ตัว C4 กินขาดครับ เพราะว่ามันมีจอใหญ่แค่นั้นนะครับผมชนะขาดแน่นอนครับฟังก์ชันต่างๆครับผมในการแบ่งหน้าจอในลูกเล่นต่างๆ พี่มอบให้ Samsung ครับ พวกต่อ Samsung DeX อย่างเงี้ยผมในการตัดต่อวิดีโอ ในการใช้งานพวก Microsoft Word ยังไงตัว Samsung ครับ บอกเลยว่าในการแบ่งหน้าจอ ซึ่ง iPhone นะผมทำไม่ได้นะ นี่พี่ชอบมากนี่ครับ แบ่งหน้าจอ 2 หน้าจอ iPhone ทำไม่ได้ อย่างนั้นอย่างนี้ก็ลูกเล่นครับผมชนะ iPhone ไปเลยในการใช้งานครับ ต่อไปครับเรื่องกล้องแล้วกันครับ เรื่องกล้อง นี่ต้องแบบอารมณ์เหมือน ตระกูล A มาใส่ใน C4 แล้วกันครับผมบอกเลยว่ากล้องไม่สู้ iPhone ทุกที่กล้องหน้ากล้องหลังไม่สู้ iPhone แน่นอนครับ ในการใช้งานเดี๋ยวพี่ให้ดูเลยว่ากล้องนะครับผมมันเป็นไงบ้างในการที่ไม่สู้ iPhone นะครับนี่เห็นไหมว่าสีสันครับในการเก็บนะครับในที่มืด เอาจริงแล้วแต่คนชอบแต่พี่มองว่า iPhone นะผมทำงานได้ดีกว่านะครับผมในเรื่องการใช้งานตัวกล้องนะครับผมกล้องหน้ากล้องหลังทุกอย่างครับ ตัว iPhone ทำงานได้อย่างดีมากครับ แล้วก็ในหมวดวิดีโอเหมือนกันครับเดี๋ยวพี่ให้ดูว่าวิดีโอเป็นไงบ้างครับผมในเรื่องหมวดวิดีโอนะครับ วิดีโอพีถ้าผมทำการทดสอบดูในการใช้งานนี่ครับ เห็นครับว่าตัว iPhone ครับ มันเก็บ contrast ของภาพคือดีจริงครับ นี่เห็นไหมครับว่าตัว Samsung นะครับผม C45 นะครับ ก็ noise ก็เยอะครับ ทั้งที่ถ่ายในแสงเดียวกันครับ พี่ถือถ่ายทั้งคู่ครับ โดยใช้กล้องหลังเลนส์วายเหมือนกันครับ นี่ ลำโพงนี้ให้ iPhone นะครับผมชนะ ง่ายๆเลย นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ตัว Samsung ครับ นี่ครับ เมื่อโดนต้นไม้ครับ นี่ เห็นไหม มันไม่สู้ iPhone น่ะ เรื่องกล้องนี่ต้องปรับอีกเยอะครับในการใช้งานแล้วก็การสั่นเหมือนกัน ตัว iPhone ทำงานดีมาก อันนี้พี่ไม่อวย iPhone แล้วกันครับ พี่ไม่อยากอวย iPhone เพราะว่า iPhone ก็กัก Type C มาให้เรา เอา Type C 14 นี้ไม่ได้กัก แบบเอา Lightning มาให้ผม ไม่อยากอวยเท่าไหร่ครับ แต่เรื่องกล้องนี้ก็ต้องให้มันสมจริงแล้วกันครับ แล้วแต่คนชอบครับ แต่พีมองว่าความคมชัดยังไงก็ยังไม่สู้ iPhone ทั้งที่ถ่ายเหมือนกัน 4K 60 เฟรมนะครับ เรื่องกล้องนี้ต้องปรับปรุงอีกเยอะเนาะสำหรับตัว C45 ครับ อาจจะยังไม่สู้ฝั่งตัว iOS หรือว่าฝั่ง iPhone 14 นะครับผม แต่ในเรื่องการถ่ายอาหารพีชอบนะ ถ่ายอาหารมันดูน่ากินดีครับในการใช้งานตัว iPhone ก็เหมือนกันครับ ก็ชนะเรื่องการถ่ายอาหาร แต่ก็เอาจริงแล้วแต่คนชอบแล้วกันครับ skin tone แต่ถ้าพีชอบของ iPhone มากกว่านะครับผมในเรื่องการถ่ายรูปหมวดอาหาร หรือว่าใช้งานทั่วไปหมู่บุคคลทั่วไปครับ ตัว iPhone นะผมทำงานได้ดีกว่ามากๆเลยครับ เห็นไหมว่าพี่ใช้งานจริงนะครับผมสำหรับวันนี้นี่ ให้ดูเลยว่าใช้งานจริงๆ เอาไปพกพาเอาไปทดสอบดูในแอปต่างๆครับผมในการใช้งาน ถือว่าก็ใกล้เคียงกันครับในเรื่องการใช้งานครับ แต่ก็ยังไม่สู้ iPhone นะครับ นี่เห็นไหมให้ดูนะครับผมในวิดีโอกล้องหน้าแล้วกัน เปรียบเทียบให้ดูว่าถ่ายที่แสง นี่ครับ อันนี้คือกล้องหน้าครับ ของในตัวนี้บอกเลยว่าอย่าหาทำเครื่องคิดเลขนี้เองครับผมในการถ่าย แต่ถ้าเป็น iPhone นะครับ นี่ ก็ถ้าเป็นที่แสงแบบแล้วแต่คนชอบครับ เห็นไหมครับว่าแสงมันก็ดีทั้งคู่ครับ อันนี้คือกล้องหน้าครับผมของตัวนี้ ถือว่าในการสู้แสงก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ถือว่าโอเคแหละ พี่ก็ชอบครับผม แต่เอาจริงก็ถ้าเลือกให้เลือกเรื่องกล้องพี่ก็ให้เป็น iPhone ชนะแล้วกันครับ ต่อไปครับผมเรื่องพอร์ตครับ พอร์ตยังไงการใช้งานตัว C45 ก็ชนะกินชนะขาดแน่นอนครับ เพราะว่ามันเชื่อมกับอุปกรณ์ต่างๆครับได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นพวก hub ต่างๆครับ ตัว C4 นี่บอกว่ามันเป็นตัวประสบการณ์ที่สามารถใช้งานได้อย่างเปิดโลกมากครับในการใช้งาน iPhone นี่อะไรก็ไม่ได้ครับ เชื่อมอะไรก็ยากยากในการใช้งานตัวนี้ นอกจากจะ AirDrop ไปยังตัดต่อในยัง iPad แล้วกันครับในการใช้งานตัวนี้นอกนั้นครับผม C4 ชนะขาดแน่นอนครับในเรื่องการใช้งานพวก Entertainment หรือว่าการเชื่อมต่อพอร์ตต่างหรือว่าประสบการณ์ในการใช้งานยังไงตัว C4 ก็ชนะครับผมพวกในการเชื่อมต่อพอร์ตนะครับ เรื่องแบตครับ ทั้งคู่ก็อึดพอกันนะครับพี่ทดสอบผมในการใช้งานแบตเตอรี่พี่ให้ผมใช้งานตั้งแต่ 9 โมงครับ ตอนนี้เกือบ 4 ทุ่ม 18 ครับ แบตเหลืออยู่ 70% ครับ พี่ใช้ในการฟังเพลงดูหนัง บอกเลยว่าแบตอึดทั้งคู่พอๆกันดังนั้นพี่ไม่ขอบอกว่าตัวไหนชนะนะครับผมอึดเท่า iPhone เลย ทั้งที่หน้าจอมันใหญ่นะครับ แต่แบตมันอึดเท่า iPhone นะครับ บอกเลยว่า confirm เลย อาจจะไม่ได้สู้ iPhone มากมายนะครับผมแต่พี่มองว่ามันเกือบเท่ากันเลยกับเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าในการใช้งานเท่ากันจริง ๆ เรื่องเสียงนะพี่ให้ดูก่อนเรื่องเสียงว่าเสียง2ตัวนี้มันเป็นไงบ้างนะครับ ผมให้ดูก่อนเรื่องเสียงนะ เสียงครับผมในเรื่องลำโพงตัวนี้เหมือนกัน 2 ตัว แต่เรื่องเสียงนี้พี่ขอให้เป็นตัว iPhone แล้วกันให้ฟังดูครับ
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
ขอเปิดสุดเลยครับ
Step three,
อันนี้เปิดสุดนะครับ
think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
เห็นไหมครับ มือไปโดน
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good
เสียงดังครับ แต่มันไม่มีมิตินะครับผมเอาง่ายๆเลย
Wake up early, gonna rise with the sun.
iPhone นี่ทำเสียงลำโพง
Step two,
คือดีมาก
get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be.
ดูครับ
Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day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 .
ตัว C4 นะครับ
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
iPhone ครับ
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
บอกเลยว่าถ้าเรื่องเสียงครับพี่ให้ iPhone ชนะขาดลอยแน่นอนครับ ในการใช้งานบอกเลยว่าเสียงนะครับผมของตัว iPhone ทำงานดีมาก เสียงเบสเสียงกลางคือโคตรดี ตัวนี้เสียงดังครับ แต่เสียงมันไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ครับในการใช้งานนะครับ แล้วต่อไปครับผมในเรื่องหน้าจอยังไงพี่ก็ให้ตัว C4 ชนะขาดครับ เรื่องการใช้งานหน้าจอ การทัชการกดก็ถ้าความเลื่อนไหลยังไง iPhone ก็เลื่อนไหลกว่านะครับผมแต่เรื่องการใช้งานหน้าจอที่มันใหญ่ยังไงตัว C4 5 ก็ตอบโจทย์ครับง่ายๆครับผมในเรื่องการเล่นเกมบอกเลยว่าเล่นเกมนะ ถ้ามองจริงอ่ะ iPhone มันจะเล่นง่ายครับ เพราะว่าอัตราส่วนของเกมครับ ส่วนมากมันก็รองรับเป็นอัตราส่วนแบบนี้ครับ เพราะว่าพีใช้งานในตัว C4 ครับเล่นเกมมันเกิดอาการ crop จากเกมที่เราเล่นแบบยาว crop มาให้เปรียบแค่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ รู้สึกว่าในการเล่นอาจจะมีติดขัดบ้าง ถ้าใครอยากเล่นเกมแบบเยอะๆ ยังไง iPhone ก็ตอบโจทย์มากกว่าครับ ในเรื่องเล่นเกมนี้ iPhone ชนะนะครับ ผมบอกเลยว่า iPhone นี่ตอบโจทย์มากในเรื่องเกม แต่ถ้าใครชอบจอใหญ่ๆ ตัวละครใหญ่ๆ แต่อัตราส่วนมันจะผิดเพี้ยนไป ก็ตัวนี้ครับตอบโจทย์ แต่พี่ก็เลือกตัวนี้ครับให้เล่นเกมในการใช้งาน เรื่องกล้องครับที่พี่สรุปง่ายๆเลยแหละในการใช้งานจริงๆ เรื่องกล้องให้ iPhone เรื่องเสียงให้ iPhone เล่นเกมให้ iPhone ในเรื่องการใช้งานอเนกประสงค์กินขาด iPhone นี่ ไม่สู้เลยครับผม ในการเชื่อมต่อในการใช้งานต่างๆ ในการแบบพกไปแล้วมันแบบเท่อย่างเงี้ย ตัวนี้ครับเท่มาก แล้วก็พี่ชอบพับในการแบ่งหน้าจอ 3 ส่วน แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังมันสลับกันมัน smooth มาก การตั้งครับ ผมก็ตั้งแบบนี้ครับ ดูหนังฟังเพลงบอกเลยว่ามันดีมากนี่ครับ นี่ครับพี่ผมใช้งานแบบนี้คือมัน work มาก iPhone ทำไม่ได้ เอาไปครับเชิญออกไป ชนะ iPhone นี่ขาดลอยแน่นอนครับ นี่มันก็เป็นแบบนี้ซึ่งพี ชอบอะเอาตรงว่าชอบมาก ชอบจริงๆครับ กับทั้งสองตัวนี้บอกเลยว่า มันเป็นสมาร์ทโฟนที่ดีทั้งคู่ แล้วก็มีข้อที่แข่งขันกันทั้งคู่ครับ ตัวนี้ก็ดีเรื่องกล้อง เรื่องเกม เรื่องหน้าจอต่างๆครับ ตัวนี้ก็ entertainment ในการพับในการพกพา มันก็ทุกอย่างครับ มันใช้งานได้อย่างคล่องมาก พี่ก็ชอบทั้งสองตัวนี้แหละ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะดังนั้นก็ตัดสินใจดูครับ อันนี้พี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ามันเป็นไงบ้างนะครับผมในการใช้งานครับ เรื่องใช้งานปากกาเหมือนกัน ตัวนี้ก็รองรับปากกาในการใช้งานก็ชนะ iPhone เหมือนกันครับในการใช้งาน มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่าง แล้วแต่คนชอบนะครับผมในการใช้งานนะครับ แต่พีก็พูดถึงนะครับผมให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างน้ำหนักก็เท่ากันนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันมากมายกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผมสำหรับวันนี้พีขอจบคลิปผมในการรีวิวเปรียบเทียบกับตัวนี้แบบตรงๆเลยพีไม่ขออวยอะไรนะครับผมในการใช้งานสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ